สำหรับในวันนี้นะครับผมมีลำโพงระบบสเตอริโอ สองจุดศูนย์ นะครับของ Sherman รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมาให้เลือกกันอีกแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น เอส บี หกศูนย์สอง ครับผม ก่อนที่เราจะไปลองนะครับเรามาดูรูปทรงภายนอกกันก่อนดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็ผลิตทำมาจากไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วก็ห่อหุ้มด้วยสติกเกอร์ พี วี ซี นะครับสีดำนะครับผมส่วนหน้าตะแกรงนะครับก็ดูรูปทรงนะครับ แบบสไตล์เรียบหรูนะครับผมดูดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนสเปคของรุ่นนี้นะครับผมกำลังขับ อยู่ที่ สองร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับก็ข้างละ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ส่วนดอกลำโพงนะครับตัวนี้ก็จะใช้ขับกลางเบสเนี่ยดอก สิบสอง นิ้วนะครับมีดอกเสียงแหลมปากเป็ดนะครับหนึ่งดอกนะครับผมจะเป็นลำโพงแบบสองทางนะครับ ลำโพงคู่รุ่นนี้นะครับก็จะใช้เป็นแบบไฟบ้านนะครับผมเสียบปลั๊กไฟนะครับ นี่ฮะ ใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สำหรับสัดส่วนของรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบ ด้านกว้างนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับ ส่วนความลึกนะครับจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนขนาดความสูงนะครับจากพื้นนะครับมาถึงตรงนี้นะครับด้านบนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ส่วนด้านข้างของเขาแต่ละข้างนะครับก็จะมีที่สำหรับยกนะครับสองด้านเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของแผงปรับ control รุ่นนี้กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะครับเริ่มจากด้านบนกันนะครับ สองช่องนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับเสียบไมค์เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น volume ไมค์นะครับมี volume echo นะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผมนะครับสามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับเสียบ micro เอส ดี card ได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบเครื่องอ่ากีตาร์นะครับผมนะครับแล้วก็จะมี volume ปรับอิสระเลยนะครับของกีตาร์แยกต่างหากนะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น volume เพลงนะครับ volume ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ volume เสียงแหลมเพลงเสียงเบสเพลงนะครับ ในรายละเอียดของเสียงเพลงเนี่ยเราสามารถปรับ Equalizer ได้ด้วยนะครับเพียงแค่กดปุ่ม ลงไปนะครับก็จะเป็นการใช้งานเกี่ยวกับ Equalizer ตรงนี้นะครับผม Equalizer นี่ก็จะมีอยู่ เจ็ด band ด้วยกันนะครับเริ่มจาก หกสิบสาม เฮิรตซ์ไล่ไปจนถึง สิบหก กิโลเฮิรตซ์นะครับผมนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากจะใช้งาน Equalizer นะครับให้กดเด้งออกนะครับก็จะเป็นการ off ไปนะครับผม ต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นสำหรับโชว์หน้าจอนะครับว่าอยู่ในโหมดฟังก์ชันอะไรนะครับ ก็ในการปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ กดโหมดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ อ่าก็จะมีโหมด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมนะครับ โหมด เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็โหมด Bluetooth นะครับผมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเสียบ ยู เอส บี เล่นนะครับ เสียบไปปุ๊บ มันก็จะเล่นเพลงโดยอัตโนมัตินะครับ อ่าแล้วก็ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่มสำหรับ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีอยู่ สอง ชุดเนี่ย เราสามารถลิงก์เข้าหากันนะครับ ก็บลูทูธก็จะออกอ่าทั้ง สอง ชุดเลยนะครับอ่าสี่ตัวเลยนะครับผมนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ voice cancel นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัดเสียงกลางคนร้องออกนะครับอ่าอันนี้จะเป็นย้อนเพลงกลับ play pause แล้วก็เปลี่ยนเพลงเดินหน้านะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูของส่วนตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้จะเป็น repeat นะครับ วนเพลงซ้ำนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในกรอบนะครับ อันนี้จะเป็น ดี เจ Sound Effects นะครับผมนะครับ ก็มีเสียงอะไรกันบ้างนะครับ ลองไปฟังกันนะครับอ่าอันนี้ปุ่มที่หนึ่งนะครับอ่าเป็นเสียงตบมือนะครับ ปุ่มที่สอง ปุ่มที่สามนะฮะอ่าสรุปก็จะมีอยู่ห้าเอฟเฟกต์นะครับผม เราลองไปฟังเสียงเพลงของรุ่นนี้กันอีกสักทีนะครับผมสำหรับค่าตัวน้อง เอส บี หกศูนย์สอง ของรุ่นนี้นะครับ ก็ แปด ใบเทาทอน สิบ บาทนะครับผมนะฮะใครว่างก็มาจัดได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็รีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะอ่าโอเค สวัสดีครับ